หมูยิ้มป่าลั่นครับ มาลงเบ็ดโฟมเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้จะเน้นเป็นเอาปลาไหลครับ นี่ครับเบ็ด ประมาณ 10 กว่าหลังนะครับ ด้วยเหยื่อไส้เดือนครับ นี่นะครับ ตัวกำลังเกี่ยวเบ็ดเลย ส่วนหมายที่เดิมนะครับ แล้วผมว่าจะมาเทสเป็นเที่ยวประมาณรวมๆ สุดท้ายครับ ก่อนที่จะลงไอ้อีจู้ปลาไหล ผมสั่งอีจู้ปลาไหลมา เดี๋ยวจะมาลงหมายนี้นะครับ แต่หมายนี้นะครับ ที่ว่าได้แต่ปลาไหลอะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเยอะแค่ไหน ส่วนหมายอีกฝั่งหนึ่งนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีป่ะ แต่ปลาไหลมันยังไม่เคยติดเลย หมายนี้ ติดแต่พวกปลาช่อนกับกบ ก็ได้กบใหญ่ไปตัวหนึ่ง แต่หมายนี้จะ ถ้าเบ็ดเหลือจะลองเน้นล่อกบเอา กบกับปลาช่อน เดี๋ยวจะแหวกลงหมดนะครับ จะแหวก จะไม่ลอยเหมือนเดิมอะ อย่างเดิมเอาปลาช่อนจะลอยไว้ตามนู้น อันนี้เดี๋ยวจะแหวก แหวกลงตามอย่างเงี้ย แหวกหญ้าลงเนี่ย เดี๋ยวจะเลาะไปมุมนู้นนะครับ แต่ดูแล้วจะตั้งกล้องถ่ายไม่ได้ครับผู้ชม รกครับ เหมือนที่คลิปที่แล้วที่ว่าผมได้ปลาไหลเนี่ย คลิปที่ลงล่าสุดเนี่ย ตรงนี้นะครับ โอ้โห ดูสิ <laughs> กว่าผมจะตั้งกล้องได้ เนี่ย เดี๋ยวจะต้อง โห รกมากเลยนะครับ จะต้องเลาะไปแหวกแถวนี้เนี่ย โฟมก็คงลอยไม่ได้ คงต้องล็อกๆ ไว้มั่งแหละ แล้วปลาไหลเวลามันติดมันพัน โอ้โห เดี๋ยวก็จะลุยเลยแล้วครับ ติดตามครับว่าจะได้กี่หลัง เดี๋ยวลงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีว่าได้กี่หลัง ส่วนเลาะกำแพงแถบนี้ ที่เราเคยไปลงพวกเบ็ดโฟมพวกดักกบ ว่าจะลองเล่นกบดู เดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดเกี่ยวไส้เดือนนะแล้วหย่อนไปในรอบดักกบอีกทีหนึ่ง เพราะรอบมันอยู่ในน้ำ ถ้ามันอยู่บนแห้งมดมันขึ้นครับ มดแดงไฟเยอะ <coughs> เหยื่อแห้งบนบกไม่ได้เลยครับ แดงไฟขึ้น ที่ได้ตัวไปก็คือได้เหยื่อปลาเป็นครับ ที่ได้กบไปอะ แล้วหลังเดียวด้วย ลงหลังเดียวเลยเหยื่อปลาเป็น กบเข้าเลย กบตัวใหญ่ แต่หมายนี้เอาไว้เล่นกบครับ หมายนี้ไว้เล่นกบ เดี๋ยวลองปลาไหลก่อนครับ เดี๋ยวอีจู้มาก็ได้ลุ้นกัน สั่งจากช่องต้ออีสานพลัดถิ่นครับ สั่งมา 4 ใบครับ เดี๋ยวได้มาแล้วก็จะรีวิวให้ดูครับ โอเคครับ เวลาก็มาพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวลุยเลยครับ ขอดักก่อนเลยครับ ติดตามครับ โอ้ย เรียบร้อยครับ ทางนี้ ตรงนู้น สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ สอง แล้วนู้นหนึ่ง หนึ่งหรือสองไม่รู้ จำไม่ได้ เนี่ย แล้วก็ทิวเนี้ย แต่อันนี้เจตนาจะเอากบนะครับ ล่ามมาห้อยไว้ตรงนี้ เนี่ย แล้วก็เลาะนี่ครับ ดูปลาครับ โอ้โห ผมแหวกไป เนี่ย แหวกจากอย่างเงี้ย ลงไปกว่าจะพ้นอะ กว่าจะถึงน้ำอะ ครึ่งแขนนะครับผู้ชม ดู เนี่ย ไม่รู้จะได้ผลป่ะ แต่เหลืออีกไม่กี่หลังครับ นี่ประมาณสามหลัง สามหลัง เดี๋ยวจะลองไปเล่นกบแถวๆ นี้ดูครับ โอเคครับ ติดตามครับ ก็ลงไปได้ประมาณสัก 10 หลังได้มั้ง 10 หลังได้มั้ง เฉพาะเขตเนี้ย ตั้งแต่นี่ไปเนี่ย แต่จากจุดโน้น จุดโน้นมาจุดนี้ ไม่ได้ลงนะครับ ลงแค่เนี่ย ดึงมานี่ แล้วก็จากนี้ ดึงมานี่ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย โอ้ย ติดตามพรุ่งนี้ครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ได้เวลายามเบ็ดโฟมครับ มีผลงานไหม มาลุ้นกัน ถ้าพูดถึงซ้ำก็รอบที่ 4 แล้วนะครับ ในคลิป ดูหลังแรกนี้ก่อนเลย โอ้ อีฝั่งที่ผมไปลงฝั่งนู้นไว้นะครับ สงสัยจะเข้าไปถ่ายไม่ได้หรอก ไปตัวเปล่ายังแหวกไปเลย อ้าว มีอาการ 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 จะเอายังไงล่ะเนี่ย ตึง ตึงเป๊ะเลยครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ยากหน่อยครับ มือเดียว ต้องถือกล้องเนี่ย โอ้ย ไอ้ป๊อกอีกแล้ว จะมีแต่ไซส์นี้ละมั้งเนี่ย พี่ป๊อก แขวนไว้นี่ก่อน ความฝันสลายซะแล้ว ปลาไหลเรา อุ้ย <laughs> ตัวน้อยเดียวเองครับ ริมนี้รู้สึกว่าจะสามหลังนะครับ ไม่ค่อยได้มาเปลี่ยนเหยื่อครับกลางคืน ปล่อยยาวเลย หัวค่ำปลาช่อนน่าจะเข้ากันนะ เหยื่อหมดกัน หลังนี้ หลังนี้ดีเฉยนะครับ เห็นไหมครับเหยื่อ โอ้ย กล้องไม่ซูม นั่น โอ้ย ดูมันลากไปนู่นดิ มีผลงานไหม อ้าว มีครับ เออ ดีนะล็อกโฟมไว้ ขออภัยนะครับ ภาพจะสั่นเลยครับ มือเดียว นี่ไง <laughs> ร่วงไปแล้ว เฮ้ย ลื่นครับ <laughs> ตกน้ำทั้งต่อมเลย เดินจะได้ สองแต้ม สามหลังตรงนี้สองแต้ม โอ้ย ทำมาตั้งหลายคลิปไม่ตกน้ำ วันนี้ตกน้ำ โอ้โห อับอาย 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 FC ตัวจ้ำเลย เกือบไปแล้วครับ เกือบจะได้ล้างเครื่องกันซะแล้ว เนี่ยเอาลงมา <laughs> โอ้ย โอ้โหกลืนเบ็ดกันทั้งนั้นเลยครับ นี่ดูอันต่อไป ใส่ต้องลงต้องตุ้มแล้วล่ะ ต้องหยุดแล้วเบ็ดโฟม สู้ปลาช่อนป๊อกไม่ไหวนั่น เห็นไหมครับผู้ชม อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น อะไร อะไร อะไรเนี่ย ยกขึ้นมาทั้งเงาเลย ดูตัว โอ้ยถ้าตัวรัวโลรวยตายเลยเนี่ย ตายตายตาย ไม่คุ้มค่าขุดไส้เดือนเลยซะมั้ง ยาวๆกันไป โอ้ย เดี๋ยวหมด เหยื่อหมดแล้วครับ ตึงเป๊ะเลย ตึงเป๊ะเลย โอ้ยดูครับ เห็นไหมครับ มันลากเข้าไปเหยื่อหมดด้วยสงสัยหลุดเนี่ย ให้กันเดี๋ยวมาเก็บ อันนี้เป็นไง โอ้ยเหยื่อหมดครับ เนี่ยครับ หมดเหมือนกัน เฮ้ยมันเยอะจริงๆมาช่อนป๊อกนี่ โอเคเดี๋ยวตรงนู้น ยังไงล่ะ ตรงนู้นผมจะไม่ถ่ายครับเดี๋ยวจะเข้าไปเอามาเลย มีผลงานไม่มีเดี๋ยวแจ้งให้ ทราบอีกทีครับ แต่เราไปสรุปผลงานชุดแรกกันก่อน ชุดนู้นรกจังเลยดูแล้วไม่น่าจะมีผลงาน อยู่หลังเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห พันกันสิครับอย่างเงี้ย ผลงานครับ 7-8 หลัง สามแต้ม สามแต้มแบบว่าไม่ต้องยาม นี่เนี่ย ผมรำคาญไอ้หญ้านี่เนี่ย สามแต้มครับ หลักฐานให้ชม สามแต้มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้รอตุ้มปลาไหลทีเดียว วันนี้ไม่ได้ปลาไหลนะครับ ได้แต่ปลาช่อนเปาะ ติดตามครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ